ใครเคยมาร้านนี้ที่เชียงราย เดี๋ยวตาพาชิมพามาที่ร้านอุดรตำแซ่บสาขาสี่แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าต้องเป็นร้านอาหารอีสานแน่นอน ร้านนี้เปิดตอนเย็นนะคะ ตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งเมนูก็มีให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งหรืออาหารอีสาน แต่เมนูเด็ดของร้านนี้เขาจะเป็นลาบเป็ดตำกุ้งสดเสือร้องไห้ย่างแจ่วฮ้อนหมูเนื้อทะเล เนื้อน่องลาย วันนี้ขอกินส้มตำปูปลาร้าก่อนละกันนะคะ เพราะว่ามีเดลต้า request บอกเลยว่ารสชาติแซ่บนัวอร่อยถูกใจมาต่อกันที่เมนูที่สองนะคะ เป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อน เมนูนี้ก็รสชาติแซ่บนัว อร่อยแบบลงตัวที่สำคัญเขาใส่กระเทียมเจียวได้หอมมาก อีกเมนูหนึ่งที่เราลองมากินก็คือจะเป็นหมูน้ำตกค่ะ บอกเลยวันนี้ก็แซ่บสำหรับนิวตอนที่ไม่กินเผ็ดเลยเราก็เลยสั่งเมนูนี้นะคะ หมูทอดกระดูกอ่อนโรยด้วยหอมเจียวบอกเลยมีความอร่อยเฉพาะตัวมากยิ่งกินกับหอมเจียว ผักสดก็มีบริการนะคะ ใครชอบกินแบบไหนก็หยิบแบบบุฟเฟ่ได้เลย ค่าอาหารเริ่มต้นที่ หกสิบ บาท พิกัดร้านร้านกรุงไทยบ้านดูอยู่ตรงนู้นร้านเขาอยู่ตรงนี้ ใครมีร้านอื่นแนะนำเมนมาบอกด้วยนะ